เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีทำเลดีท่านผู้ชมไม่เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับแปลงนี้วิวทุ่งนาด้วย ใกล้ถนนหลัก ใกล้เมืองใกล้แหล่งความเจริญนะครับ ไม่ให้บ้านป่าไม่กันดารครับหลังนี้ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดขนาด 140 ตารางวา ตัวบ้านมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำครับ พร้อมกับห้องแขกใหญ่ๆกว้างๆแต่ละห้องสะอาดกว้างครับ ใหญ่พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ลานหน้าบ้านก็กว้างขวางนะครับ มีโรงจอดรถให้ด้วยเรียบร้อย มีระเบียงหน้าบ้านไปนั่งเล่น การเดินทางเข้าออกสะดวกสบายครับทำเลดีเข้าออกได้หลายเส้นทาง วิวข้างๆเป็นทุ่งนาครับ เงียบสงบ ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีมาให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่สุวินทวงศ์นะครับ สุวินทวงศ์แยกวัดใหม่กระทุ่มล้ม แถวสุวินทวงศ์กระทุ่มล้มนะครับ สนใจไปดูสถานที่จริงก่อนได้ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย หลังนี้เข้ามาจากถนนหลักแค่ประมาณ 250 เมตรเท่านั้นเอง ยื่นกู้แบงค์ได้ด้วยครับ มีบริการยื่นกู้แบงค์ให้ด้วย สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ